จริงๆแล้วเราก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการปลูกผักปลูก พริกทำเกษตรปลูกทั่วไปนะคะปลูกไม้สารพัดพันไม้นะคะช่วงนี้เราก็ฝนตกด้วยแล้วก็พอพาแม่มาอยู่ด้วยแล้วก็ไม่มีเวลามากพอที่จะได้เข้าสวนก็พากันกินเที่ยวนะคะทุกคนเที่ยววันนี้มากินวันนี้เราพาแม่มากินเฝออินเตอร์นะคะทุกคนดูซิว่าแม่เราหน้าตาจะออก มาลักษณะยังไงอ๋อจะกินเป็นไหมอะไรประมาณนี้แม่บอกว่าเอาแล้วนี่มันเป็นชาบูไหมล่ะเนี่ยนี่คือเห็นเขากินในเฟซใน ดูเขากินว่าเป็นชาบูมันไม่ใช่เฝอมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะทุกคนแม่ก็คิดจินตนาการไปว่าเขาจะกินได้ไหมอร่อยไหมอย่างงี้ก็พามากินครั้งแรกเลยดูสีหน้า ของแม่เราจะเป็นยังไงนะคะลูกสาวเราก็กับพ่อเขาก็ช่วยกันใส่พักเดียวนะคะทุกคนมีอะไรก็ใส่ลงไปในหม้อนี่สั่งอะไรมาก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะแม่ก็งงๆอ้าวมันจะกินยังไง <chuckles> ทุกคนคนรู้ไหมคนแบบบ้านๆคนสมัยเก่าอะเนาะกับสมัยปัจจุบันนะคะทุกคนสมัยเก่าสมัยก่อนเขาก็ไม่เคยกินแบบนี้นะทุกคนเหมือนกับว่าเขากินข้าวก็คือข้าวกินข้าวก็คือเสร็จแต่พอว่าเขามากินอย่างนี้มันก็ครั้งแรกของเขาไงคะทุกคนคะเขาจะอิ่มไหมวันก่อนก็พาไปกินราดหน้านะเขาก็มองอยู่ว่าเขาจะอิ่มไหมคือมันเป็นการฝึกคนวัยนี้นะทุกคนมันก็แปลกดีเหมือนกันเนาะแล้วก็ ลองดูนะคะว่าเขาจะกินอิ่มไหมแล้วก็บอกใส่น้ำจิ้มลงไปปรุงรส แล้วแต่เราชอบถ้าเราไม่เปรี้ยวก็ใส่มะนาวก็จะมีน้ำมะนาวให้มีซอสให้นะคะทุกคนแม่ก็บอกอ้าวพริกป่นมันไม่มีเลยเนี่ยไหนบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนก็ถามแปลกๆก็มันก็ไม่แปลกสำหรับคนที่ไม่เคยกินใช่ไหมคะทุกคนก็งงๆอยู่เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่พาเขามากินก็ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแหละเขาก็ดีใจแต่ว่าเขาก็มองไปมองมาว่าเขาจะกินยังไงสรุปแล้วเขาก็กินได้นะคะทุกคนแล้วก็พากันกินเนาะตักโน่นนั่นนี่ให้แกเขาก็ ลองชิมดูเราก็ได้แต่อมยิ้มเนาะเห็นแม่กินได้เนาะเพราะฉะนั้นเนาะก็เป็นอะไรที่ ครั้งแรกของแม่เราก็อยากจะให้เขามีความสุขเนาะเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีโอกาสแบบนี้เนื่องด้วยเนาะทำการเกษตรกว่าจะได้เงินสักบาทเก็บสะสมมาก็มันจะมากินของแบบอาหารประมาณนี้มันก็คือสมัยโน้นนะคะทุกคนมันก็ไม่มีโอกาสพอมีโอกาสมีเวลากับ โอกาสมาพร้อมกันเวลาของแม่ก็เหลือน้อยอายุปูนนี้ก็อยากจะให้เขามีความสุขก็เลยลองมองหาว่าอะไรที่จะเติมเต็มให้เขาได้อะไรที่มันแปลกใหม่อะไรที่มันเป็นของกินที่แบบสำหรับ เป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับของคนวัยเก๋าคนวัยก่อนรุ่นวัตถุโบราณนะคะทุกคนเราก็ลองหาให้เขากินเนาะคนรุ่นวัตถุโบราณรุ่นเก่าๆนะคะทุกคนก็จะกินไม่ค่อยเป็นใช่ไหมล่ะคะทุกคนกินไม่อิ่มอะไรประมาณนั้นเลยนะคะทุกคนเนาะ คือถ้าเขากินไม่อิ่มเหมือนกับว่า มันก็เหมือนมันก็ไม่อร่อยอะเนาะแต่ก็คือถ้ามันไม่อิ่มจริงๆเราก็จะพาเขาไปหากินข้าวเพิ่มอะไรประมาณนั้นแหละในความคิดของเราแต่ก็อยากให้เขาลอง ดูว่าจะกินได้ไหมสรุปเราก็เห็นแม่เรากินแบบมีความสุขเนาะเราก็อมยิ้มไปสำหรับเราเนาะก็ได้แต่ มองว่าเขาจะกินได้ไหมอย่างงี้มันเป็นอะไรที่แบบเราก็ไม่เคยพาแม่มาครั้งแรกจริงๆนะทุกคนลองดูนะใครที่มีแม่อายุ80ปีคน80ปีแล้วมาฝึกกินอาหารที่แบบยุคใหม่เนาะยุคใหม่สมัยใหม่เนาะมากินแบบนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้น สำหรับคนที่มีพ่อแม่ที่แบบ กินเป็นอยู่แล้วนี่ก็ไม่ว่ากันนะคะไม่ว่ากันสำหรับแม่เราก็คือคนบ้านนอกเนาะเราบอกตรงๆว่าชาวสวนชาวเกษตรเนาะทำไร่ทำนาลูกชาวนาจะพาพ่อแม่มากินอย่างนี้สักทีหนึ่งคือบางทีโอกาสมันไม่ให้อีกอย่างหนึ่งแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราอะไรประมาณนี้เนาะแม่เพิ่งจะกลับมาอยู่กับเราตอนนี้เพราะว่าช่วงก่อนนั้นนะพ่อไม่สบายเมื่อพ่อไม่สบายอุบัติเหตุรถล้มออกจากโรงพยาบาลก็เลยให้น้องสาวดูแลพ่อแล้วก็แม่ก็มาอยู่กับเราก็พากินพาเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะทุกคนก่อนหน้านั้นแม่กับพ่อก็อยู่กันแบบสุขสบายตามภาษาคนชราที่อยู่บ้านมีอะไรก็กินคือเขาก็กินแบบเรียบง่าย กินไม่ได้เยอะแต่ก็คือกินแบบบ้านๆอะไรเงี้ยมีอะไรก็กินกินข้าวจานนึงก็อิ่มแล้วกินข้าวเหนียวส้มตำอะไรก็อิ่มอะไรประมาณนั้นเขาไม่ได้แบบมากินหรูดูราคาแพงอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้สำหรับคำว่าหรูราคาแพงก็คือสำหรับเขาเมื่อเขาไม่เคยกินเนาะถ้าเขากินก๋วยเตี๋ยวก็ประมาณจาน 70-80 บาทอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าพอเขามากินอย่างนี้เขาก็จะมองว่ามันแพงอะไรประมาณนั้นนะนั้นเราก็มองเห็นว่าความใหม่แปลกใหม่สำหรับแม่เราก็ได้แต่อมยิ้มอย่างที่บอกไปนะก็มีความสุขนะคะทุกคนสิ่งนี้มันเป็นการเติมเต็มให้ครอบครัวเราก็ถ้ายังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ได้มาเป็นกำลังใจหรือว่าติดตามรับชมนะคะทุกคนสรุปแล้วแม่เราก็กินได้เนาะแกก็ถามอยู่ว่าแล้วไหนบอกว่ามากินเผลอก็คงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ทีนี้ทำไมมันเป็นชาบูความสงสัยของเขาก็ยังสงสัยอยู่นะอะไรประมาณนั้นอันนี้ใช่ไหมที่มันเป็นชาบูชาบูที่เขาว่ากันอะไรประมาณนั้นนะแกก็เที่ยวถามเที่ยวสงสัยอะไรเงี้ยก็บอกว่าใช่ๆอะไรประมาณนี้ก็บอกแกกินไปแม่กินได้ใช่ไหมกินอร่อยไหมแกก็บอกก็พอกินได้ก็พอกินได้ก็สรุปแล้วหมดจานนะคะทุกคนหมดจานหมดถ้วยเหมือนกันอันนี้ก็สั่งหมี่บะหมี่มาให้แกกินบ้างอะไรประมาณบะหมี่แกจะกินเป็นอยู่แต่ว่าไม่เคยมากินแบบนี้ไงคะทุกคนประมาณนั้นแหละเล่าให้ฟังเนาะก็ คือจริงๆในการดูแลแม่เนี่ยนะคะทุกคนเราอะเติบโตมาจากครอบครัวที่แบบไม่ค่อยได้อยู่กับแม่หรอกเพราะว่าเราเป็นคนทำงานไงคะทุกคน ตั้งแต่เรา ออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ทำงานมาตลอดจนกระทั่งมามีครอบครัวพอมีครอบครัวแม่เขาก็อยู่บ้านเนาะเมื่ออยู่บ้านเขาก็ใช้ชีวิตแบบ ชาวไร่ชาวนาทำสวนอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็ตอนที่เราย้อนกลับไปตอนที่เป็นวัยรุ่นเราก็ทำงานใช่ไหมพอแต่งงานแล้วเราก็มาอยู่กับครอบครัวแล้วก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรเงี้ยส่งแต่เงินกลับบ้านก็พอเขาอายุมากคือปัจจุบันเนี้ยก็อยากจะตอบแทนอยากจะดูแลเขานี่ก็คือเราคิดอย่างนั้นเนาะก็อะไรที่แบบว่า เขายังไม่เคยกินก็อยากจะพาไปกินอยากจะมาลองอะไรเงี้ยนะก็เหมือนฝึกให้เขาลองดูซิอะไรเงี้ยของที่มันไม่เคยกินจะอร่อยไหมจะแซ่บไหมอย่างเงี้ยนะก็คุยกันไปนะก็เล่าเรื่องที่ว่าย้อนกลับไปตอนอายุแม่ตอนนั้นมีอะไรกินบ้างอะไรเงี้ยแกก็จะบอกว่าโอ๊ยอย่าไปถามเรื่องกินเถอะให้ถามว่าแต่ละมื้อ อิ่มไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันลำบากใช่ไหมสมัยก่อนอิ่มไหมบางวันก็อิ่มบางวันก็ไม่มีกินอะไรเงี้ยบางวันก็ไม่อิ่มนอนท้องร้องอะไรประมาณนั้นแกก็จะย้อนเล่าให้ฟังว่า ความอดอยากความลำบากสมัยก่อนแต่ณปัจจุบันนี้ก็คือไม่ได้แบบ รวยแต่ก็พอมีกินพอได้ประมาณนี้นะครอบครัวเราก็จึงได้พาแม่มา ดีที่ว่าเราต้องเป็นรางวัลให้ตัวเองอะนะคะทุกคน เพราะว่าบางครั้ง เราไม่ให้โอกาสตัวเองหรือว่าไม่พาแม่ออกมาหรือว่าอะไรมีเงินก็ไม่อยากจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราว่าบางครั้งมันก็ชีวิตมันไม่ได้เติมเต็มอะนะคะมันก็ไม่ได้มีความสุขทั้งหมดเนาะใช่ไหมมันก็คือต้องการให้กำไรชีวิตตัวเองบ้างอะไรประมาณนี้เนาะค่ะทุกคนก็คลิปนี้น่าจะยาวไปก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้คลิป EP หน้าคลิปหน้าคลิปถัดไปว่าจะพาแม่ไปกินอะไรนะตอนนี้ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาจบไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย